มาถึงมวยเอกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับศึกเจ้ามังกรก้องนภา BMService ครับกางเกงแดงเปิดโอกาสให้ M16 บกสล้างตา2ยกแรกกันก้องนภาแหมเตะซ้ายแน่นมากนะครับ ผู้ชมก็เลยให้เป็นต่อ แต่ว่าพอยก3 4 5นั้น กันลูกเดินแทงของ M16 ไม่ได้ครับ โดนเดินแทงก็ ตายตามธรรมชาติครับสู้ไม่ไหวครับเพราะว่าวัยและสังขารตอนนี้ร่วงโรยเต็มทนแล้วครับ สู้เด็กหนุ่มไม่ได้ แรกๆครับ 1-2 ก็พอดูได้แต่ว่า 3 4 5 นี่แก้ไม่ตกครับ ลูกก้าวเดินแทงของ M16 นี่เป็น 1-2 นะครับยังดีอยู่ เดินต่อยเดินเตะก็พอได้ แต่พอ 3 4 5 ครับ M16 เดินแทงครับไถนาบ้างเดินแทงบ้าง ร่างกายสังขารของก้องนภาเนี่ยครับลูกเดินแทงครับก้าวเข้าไปแทงก้าวเข้าไปแทงเตะซ้ายไม่ออกเลยครับก้าวเข้าไปแทงขวานะครับดูครับยับยับเดี๋ยวก็ก้าวเข้าไปแทงขวา นี่ครับก้าวเข้าไปแทงขวาแก้ไม่ตกครับจุกไปเลยครับเตะซ้ายไม่เข้าก็เลยแพ้ไปตามระเบียบแพ้ขาดลอยซะด้วยครับ นี่ครับ ขยับแทงก้าวแทง นี่เป็นยกที่4แล้วครับขยับขยับแทงดูครับจิ้มหน้าเสียศูนย์ไปอีก วันนั้นเลยแพ้แบบสู้ไม่ได้ครับร่างกายสังขารกรอบแล้วครับ M16 บกสเป็นฝ่ายชนะคะแนน